สวยจังเลยน้องช้างอ่ะพี่ฌรโยนอุ้ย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 โอ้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 อาหารปลาปลาจะกระโดดขึ้นมาไหมเนี่ย เอาอีกเปล่า
อ้าวโยน เร็วสมองมัน
โอเคเรามาดูปลาคาร์ฟกันดีกว่า ครับ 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 เต็มเลย สวยจังเลยน้องช้างกูถ่ายเก็บไว้ให้เผื่อน้องช้างอยากดูอีกรอบก็ไปดูในช่อง ssuperteam ได้นะครับ โอเคอ่ะพี่ฌรโยนอุ้ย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 โอ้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 อาหารปลาปลาจะกระโดดขึ้นมาไหมเนี่ย เอาเอาเอามีเด็กหนีเด็กหนีหนึ่งดูดิดูดิดูดิสุดยอดเวอร์มาก ไปเลย ค่อยๆให้นะ ไม่ต้องแบบเทเยอะมาก โอ้ เอาอีกเปล่า
อ้าวโยน เร็วสมองมัน
โอ้ อ่าไป เฮ้ยปลาหาไม่เจอหรืออะไรอ่ะ เอ้าโคตรฮาตลกปลาหาไม่เจอ โอเค โอ้ ปลาอะไรสุภาพที่สุด
ครับ ครับ
บาย น้องฌรไปบ้านหน่อยครับ
บ๊ายบายน้องฌรบ๊ายบาย